รวมเมนูขนมปังโอ้กะจู๋ที่หอม นุ่ม แน่น อร่อยจริงจนต้องเบิ้ล มีอะไรกันบ้างนะครับ ตามไปดูกันเลย
ขนมปังฟักทองอินทรีย์ธัญพืชแครนเบอร์รี่ เนื้อขนมปังสีเหลืองนวลจากฟักทองอินทรีย์ ไร้เนย ไร้ไขมันทรานส์ หอมละมุน กินเปล่าๆก็ยังฟิน
มีกลิ่นหอมของฟักทองนะครับ เต็มๆเลย ทานได้เรื่อยๆนะครับ ไม่เบื่อเลย ประกอบด้วยตัวของธัญพืช แล้วก็ข้างในเป็นตัวของไส้แครนเบอรี่นะครับ สกินนี่บันโฮลวีตอกไก่หยอง
ขนมปังโฮลวีตนุ่มๆ ไส้ไก่หยองเน้นๆ เต็มคำ โปรตีนสูง ไขมันต่ำ ธัญพืชแน่นๆ ไม่ใส่ไข่ ไม่ใส่นม ไม่ใส่เนย แต่ความอร่อยเกิน 100 นี่เลยครับ ไส้ไก่หยองเน้นๆ นะครับ นุ่มๆ กับแป้งโฮลวีต
อร่อยมากนะครับผม ทานได้ทุกวันนะครับ โดยที่ไม่ต้องรู้สึกผิด สั่งได้หรือว่าซื้อกลับบ้านได้ที่โอ้กะจู๋ทุกสาขาเลยนะครับ
ขนมปังชิโอทรัฟเฟิล กรอบนอกนุ่มใน ฉ่ำเนยหอมละมุน กินคู่กับซุปเห็ดทรัฟเฟิลร้อนๆ คือจึ้งมาก
เป็นไส้ทรัฟเฟิลด้านในนะครับ เสิร์ฟคู่กับตัวของซุปเห็ดทรัฟเฟิล หอมกลิ่นทรัฟเฟิลมากเลยนะครับ ผสมกับตัวของไส้ทรัฟเฟิลด้านในขนมปังชิโอะเข้ากันได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ครีมมี่นะครับ ละลายในปากเลย
ขนมปังกระเทียมครีมชีสยีสต์ธรรมชาติ ขนมปังนุ่มฟู หอมเนยสดแท้นำเข้า ครีมชีสแน่นๆ ใส่ให้ไม่อั้น
ขนมปังกระเทียมนะครับ มันนุ่มละมุนมาก มันเพอร์เฟกต์มากๆเลย สุดฟินครับเมนูนี้ เพราะทุกชิ้นโอ้กะจู๋ใส่ใจ เพราะว่าเราหมักยีสต์ด้วยกรรมวิธีโฮมเมดเกือบ 1 ปีเต็ม เพื่อให้ได้ยีสต์ธรรมชาติแท้ๆ จนได้ขนมปังที่ย่อยง่ายที่ดีต่อท้องและดีต่อใจ แล้วมาสั่งกันเยอะๆนะครับ